วันนี้
好啊。
สวัสดีค่ะ คุณสามีหน้าไม่ค่อยเต็มใจมาเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมา Shopping แหวนนะคะ มาดูกันแล้วมาช่วยกันเลือกนะคะ
That one is Hermes.
你看，这里有一二三四
คนต่อคิวเข้าร้าน Hermes เยอะมากนะคะ
，seven people on queue.
คนเอ เชียทั้งนั้นเลยนะคะ เท่าที่เห็น มาเริ่มจากร้านแรกนะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่เคยเดินเข้าร้านเลยนะคะ เป็นครั้งแรกกับแบรนด์ Chaumet นะคะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ส่วนที่เขาฮิตกันนะ หรือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกคือโจเซฟีนรุ่นนี้นะคะ ดูเหมือนเป็นมงกุฎเล็กๆ ตรงนิ้วน่ารักมากนะคะ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นที่อยากจะดูนะ อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้ไม่แน่ใจเขาออกเสียงว่ายังไงนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักนะ เหมือนเป็นตัว cross เล็กๆนะคะ น่ารักดีค่ะ มีเรื่องบังเอิญประมาณแบบโลกกลมด้วยนะคะ เจอผู้จัดการร้านพอดีนะคะ แล้วเขาก็ทักว่าใช่ซีร่าหรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่เราใส่มาสนะ
Me is all LVMH,
ก็เดี๋ยวในอนาคตมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ
all family. Yeah, they LVMH as well. Is this just the daily, just the random?
สนใจรุ่นนี้ค่ะ Bee My Love นะคะ อันนี้คือใส่2วงแบบบางๆติดกันนะคะ น่ารักดี ส่วนวงนี้เป็นแบบหนานะคะ แบบติ๊ก รู้สึกว่ามันหนาไปไม่ค่อยสวยค่ะ เป็นดีไซน์ที่น่าสนใจนะคะ มีความวิ้งมากเลยนะคะ ถึงแม้จะดูเล็กๆนะ แต่วิ้งสุดๆ
As you move, it's kind of different. It reflects off the different angles. So it's quite special, especially if you pick the semi.
嗯。
วงนี้เป็นแบบ plain ๆสลับกับเพชรเม็ดเล็กๆนะคะ ดูวิ้งมากเลยนะคะ วงนี้ราคาประมาณเกือบ 90,000 บาทไทยค่ะ วงนี้ plain ๆเลยนะคะ ประมาณ 35,000 ก็ยังมีความวิ้งอยู่นะ แบรนด์ถัดไป Bvlgari แบรนด์ที่น้องลิซ่าเป็น Global
That one.
You have on, you can
Brand Ambassador นั่นเอง ค่ะ
Yeah, that one.
stack up, you can play a lot with this.
You see?
对
Very good.
Problem
จริงก็
Yeah.
problem.
ไม่ได้ไปไหนนะคะ We haven't been outside much.
วันนั้นเข้าไปแบบไม่ได้นัด SA นะคะ เจอ SA คนไทยพอดีเลย คุณซันนี่ ถ้าดูอยู่สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ดูแลวันนั้นนะคะ ราคาประมาณ 77,000 บาทไทยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคายังไม่กระฉูดมากนะสำหรับ Bvlgari ค่ะ วงนี้นะคะ Divas Dream นะคะ ก็เคยลองแล้วเคยเล็งมานานพอสมควรนะคะ แต่วันเนี้ยเวลาใส่แล้วรู้สึกบอกไม่ถูก มันไม่เหมือนความรู้สึกที่เคยลองมันก่อนนะคะ เพิ่งทราบว่ามีแบบ white gold ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นแบบเพชรกับ Mother of Pearl อย่างเดียวนะคะ น่ารักดี แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ยังรู้สึกชอบแบบเป็นแบบ rose gold มากกว่าค่ะ ร้านถัดไปนะคะ Tiffany and Co เล็งรุ่นนี้มานานมากแล้วเหมือนกันตั้งแต่เขาออกมานะคะ แต่ไม่เคยได้ลองสักทีอยากจะมาลองดูค่ะ คือรุ่นนี้ค่ะ Tiffany knot อันนี้แบบบางนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 76,000 บาทไทยนะคะ ส่วนวงแบบหนานะคะ ราคาแรงมาก 230,000 บาทไทย ตกใจกับราคามากนะคะ ก็ยังคิดอยู่นะว่าเป็นวงไหนดีค่ะ ยังเลือกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเข้าไปทิฟฟานี่อีกรอบนะคะ เอานาฬิกาเนี่ยไปขยายสายนะคะ แล้วก็เอาแหวนวงนี้นะคะ ไปลดไซส์ค่ะ ไหนๆก็เข้าทิฟฟานี่อีกร้านนะคะ ก็ขอลอง Tiffany knot อีกรอบนะคะ แบบบางนะคะ อันนี้ น่ารักดีนะคะ แล้วก็อันนี้แบบหนานะคะ แต่งงกับราคามากเลยอะแพงกว่ากันแบบ3เท่าเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกมันแพงเวอร์มากนะสำหรับแบบแหวนขนาดแบบอย่างเงี้ยเล็กๆนะคะ
Very dainty, but cute.
คุณว่ายังไงคะ ชอบแบบหนาหรือว่าแบบบางมากกว่ากันนะคะ ในส่วนของ Tiffany knot ring ค่ะ อยากขอความคิดเห็นของคุณนะคะ ว่าชอบวงไหนมากที่สุดที่ลองมาคะ ในระหว่างทั้ง 3 แบรนด์เลยนะคะ แล้วยังไงในอนาคตจะมาเฉลยให้ฟังละกันว่าได้วงไหนมาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ